ข่าวแรกนะครับเราไปในพื้นที่ของจังหวัดตากกันก่อนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาครับ เวลา 10 นาฬิกา ณ วัดส้มเกลี้ยง ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพล โครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน
ตามที่จังหวัดตากนั้นได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เป็นเวลา 15 วัน คือระหว่างวันที่ 14 ถึง 28 มกราคม 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ซึ่งมีข้าราชการตลอดจนประชาชนเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท ณ วัดส้มเกลี้ยง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก และเข้ารับการศึกษาพระธรรมวินัยเป็นระยะเวลา 15 วันด้วยค่ะ